ครับสำหรับวันนี้ก็ เอาอาหารให้ปลาดุกครับเช้านี้ นิดหน่อยครับ ขันหนึ่ง ลงเรียกแขกก่อนอันดับแรกนะ เคล็ดลับ เคล็ดลับครับการเรียกปลา มาละเริ่มมาละ อ่ะเริ่มมาแล้วครับเห็นไหมครับน้ำเริ่มขยับแล้ว มาแล้วตัวเล็กมาแล้วหนึ่ง ตัวเล็กมาแล้วหนึ่งครับ เริ่มมาแล้วครับ เริ่มมาแล้ว พอมีตัวใดตัวหนึ่งรู้จักว่าวันนี้มีเหยื่อมาแล้วก็ มีอาหารมาแล้วก็จะมี สมาชิกทยอยมาเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับเริ่มมาแล้ว นะ นี่เริ่มมาแล้ว ปลาดุกตรงนี้เป็นปลาดุกปล่อยธรรมชาตินะครับตัวสีสวยมาก นะครับ ปล่อยไว้มันสวยเกินไม่มี ทำอาหารก็แทบไม่ได้จับเลยครับตรงนี้ นะสวยเกินไป วันนี้ฟ้าสวยครับฟ้าก็สวยนะ บรรยากาศดีครับ นี่เริ่มมาแล้วนะครับ ตัวบิ๊กบึ้มมาแล้ว ปึ๊บ เห็นไหมครับนู่นเริ่มเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว ตรงนี้ก็ก่อนหน้านี้มันจะเป็นอ่าบ่อที่เป็นเป็นหินนะครับข้างล่างดินจะไม่สวย เราต้องปรับดินให้ได้ก่อนโดยการปรับน้ำให้ได้ก่อนโดยการ เอาผักตบชวามาบำบัด มาบำบัดครับแรกๆก็จะอยู่แทบไม่ได้ครับ ปล่อยผักตบปุ๊บก็จะตายทันทีก็พยายามปรับให้มันมีเห็นไหมครับฝั่งนู้นฝั่งนู้นเริ่มมาแล้ว ส่วนใหญ่บ่อนี้จะเป็นปลาดุกทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ ส่วนใหญ่จะเป็นปลาดุกทั้งนั้นเลย นะครับ เอาบรรยากาศบ้านๆมาซึมซับให้ดูนะครับ เสียงเด็ก เสียงเด็กเด็กชอบตอนนี้เด็กไม่ค่อยอยู่บ้านกันครับ ออกมาเล่นที่ทุ่งนะ บรรยากาศจะดีกว่าที่บ้านเยอะเลยครับ โอเค เริ่มมาแล้วครับ ปลาดุกตัวสวยๆใหญ่ๆเลยครับ เห็นไหมอันนี้ไม่ได้ขายนะครับ ถ้าอยากได้ก็ แวะมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจับให้นะ จับเองได้นะครับ ตรงนี้จับเองได้ สวยๆเลย ถ้าชอบนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ได้จับกัน เยอะเลย